สวัสดีครับผมกฤษณาพิสุทธิ์หงส์สมบัตินะครับ เป็นเจ้าของโรงจอดรถสำเร็จรูปคาเมล่าในนามของคาเมล่าไทยแลนด์นะครับ ก็โรงจอดรถของเราเนี่ย เปิดบริษัทมาทั้งหมดก็ประมาณ หก ปีแล้ว ถือลิขสิทธิ์เองแล้วก็ผลิตเองจำหน่ายเองนะครับโรงจอดรถของเราจะป้องกันฝุ่น ฝนแมวหนูแล้วก็สัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับแล้วป้องกันได้ดีที่สุดก็คือป้องกันแดดฝนครับผม แต่ก่อนผมก็ทำธุรกิจรถยนต์นะครับเป็นเจ้าของเต็นท์รถทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ ก็มีรถเยอะครับก็เกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง ฝุ่นแมวหนูอะไรเงี้ยผมก็เลยทำขึ้นมาเพื่อใช้งานเองก่อนครั้งแรกแต่พอหลังๆเนี่ยพอทำมานานๆแล้วก็ นำไปขายได้ ก็เลยเปิดโรงงานขึ้นมาเลยครับ มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด รุ่นครับ แต่ละรุ่นก็จะมีสี่ขนาดครับผลิตจากอลูมิเนียม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีสแตนเลสแล้วก็มีเหล็กกาวาไนท์ด้วยนะครับซึ่งเป็นส่วนน้อยเนื่องจากอลูมิเนียมเนี่ยจะใช้งานได้เยอะ ได้นานปีมากกว่านะครับแล้วส่วนผ้าใบเนี่ยก็จะเป็นคูดิลอนล้วนๆเลยคูดิลอนนี่จะใช้งานได้ เจ็ดถึงแปด ปี แล้วสินค้าเราทุกชิ้นรับประกันสองปีนะครับทุกกรณีนะครับรับประกันสองปีทุกทุกกรณีแล้วก็มีทั้งระบบแมนนวลระบบไฟฟ้ามีทั้งมีรีโมททุกอย่าง ลูกค้าของเราก็จะมีหลายกลุ่มนะครับ หลายหลายความต้องการเช่นบางบ้านก็จะจอดหน้าบ้านเราก็จะมีรุ่นที่สามารถยืดหดได้แล้วก็เข็นมาเก็บได้นะครับสำหรับหน้าบ้านไม่ไม่ไปรบกวนบ้านอื่นหรือส่วนกลางหรือนิติจะได้ไม่มีปัญหา แล้วก็จะมีลูกค้าอีกกลุ่มที่มีโรงจอดรถอยู่แล้วนะครับก็จะไปปิดเพื่อกันหนูกันแมวกันฝุ่นและที่สำคัญคือ อายุการใช้งานที่อยู่ในโรงจอดรถเนี่ยจะได้เป็นสิบปีนะครับผม เพราะจะไม่ได้โดนแดดอะไรแต่ถ้าโดนแดดก็จะอยู่ได้ เจ็ดถึงแปด ปีครับ ถามว่ามีคู่แข่งไหมก็มีนะครับแต่ว่าส่วนมากจะเป็นนำมาจากต่างประเทศแล้วก็เข้ามาขายมากกว่าไม่ได้ผลิตเองครับ ก็ลองผิดลองถูกมานะครับก็ สองถึงสาม ปีครับตั้งแต่ปีห้าห้า พอเข้ารูปเข้ารอยเราก็เริ่มเปิดบริษัทตั้งแต่ปีห้าแปด แล้วก็เริ่มขายทาง Facebook มาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเราขายทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศประเทศหลักต่างประเทศก็คือ ประเทศดูไบนะครับ วิกฤตการณ์โควิดอะไรเงี้ย สินค้าของเราก็ยังขายได้นะครับก็ยังได้ยอดอยู่ปกติ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเจ้าของรถดูแลรถอยู่ที่บ้านไม่ได้ออกไปไหนก็จะสั่งสินค้าเราไปใช้ นะครับถ้าที่สนใจก็โทรมาที่ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง ห้า สอง แปด นะครับผมเป็นเบอร์ฮอตไลน์เลยนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงโทรได้เลยแล้วก็ บริษัทเราตั้งอยู่ที่พระรามเก้าซอยสี่สิบเอ็ดนะครับเข้าเข้าซอยสี่สิบเอ็ดมาก็เจอเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครมาจาก หนังสือพิมพ์ผู้จัดการนะครับเราลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแจ้งได้เลยนะครับผม